โทรศัพท์ใหญ่มาก
ถือให้ก็ได้มา
ห้าสี่สามสองค่ะ เป็นไงคะเมื่อกี้สมความตั้งใจเลยเปล่งเสียงมาดังเลยทีเดียว
ผมเชื่อว่าทุกคนในที่นี้นะครับ แล้วก็รวมถึงทุกคนที่ได้ดูเนี่ยคงจะรู้สึกขนลุกนะครับขนลุกถึงพลังงานมีความตั้งใจ เพราะว่ากว่าที่เราจะมาร้องในวันนี้ได้เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนต้องตั้งใจ เตรียมตัวมาจากบ้านมีการวางแผนการเดินทาง เพราะฉะนั้นคนในวันนี้ก็มีการนั่งรอกันตั้งแต่เช้าตั้งแต่แปดเก้าโมงนะครับที่เราเห็นประชาชนมากัน เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า ทุกคนที่ได้เห็นสามารถสัมผัสได้ ถึงพลังแห่งความรักพลังแห่งความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่า จะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง ที่ต่อให้ประเทศไหนในโลกก็ไม่สามารถทำแบบเราได้ครับ
พี่นัทเป็นไงบ้างคะภาพแห่งความประวัติประวัติศาสตร์ครั้งนี้ค่ะ
เป็นภาพประทับใจค่ะนัทเชื่อว่าคนไทยที่อยู่ที่นี่นะคะ แล้วอาจจะคนที่ไม่ได้มานะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดมาไม่ได้นะคะ ก็จะรับรู้ถึงความรู้สึกตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราได้มีโอกาสได้ร้องให้กับพระองค์ท่านครั้งนี้เป็นเหมือนเหมือนครั้งสุดท้ายที่จะทูลลาพระองค์ท่านนะคะ คือนัทเองก็อยากจะให้คนไทยนะคะ อย่าลืมนะคะที่จะทำความดีเพื่อกับตัวเราเองถวายพระองค์ท่านแล้วเนี่ย พระองค์ท่านไม่ได้ต้องการอะไรเราค่ะ เหมือนพ่อที่รักลูกอ่ะก็อยากจะให้ลูกเนี่ยมีความสุข มีความสามัคคี มีความรักใคร่ปรองดองกัน การร้องเพลงเป็นการสรรเสริญพระบารมีหรือว่าร้องถึงพระองค์ท่าน แต่อยากจะให้เพลงนี้อยู่ในใจ แล้วก็เตือนสติเราทุกครั้งว่าเวลาเราจะทำอะไร เรานึกถึงพระองค์ท่านก่อนว่าท่านทรงทำอะไรให้กับเราไว้บ้าง แล้วเราใช้ชีวิตอย่างมีสติเดินตามรอยของพระองค์ท่านที่พระองค์ท่านได้สอนอะไรเอาไว้ แล้วเรานำมาใช้กับชีวิตของเราเนี่ย ก็จะทำให้เรา อยู่ได้นะคะ ด้วยสันติแล้วก็มีความสุขค่ะ
ค่ะพี่ๆทั้งคู่เคยรับเสด็จหรือว่าเข้าเฝ้าพระองค์ไหมคะ
ของผมไม่เคยครับแต่คุณนัทเคย
เอ่อนัดที่ศิริราชค่ะพอดีคุณแม่นัดป่วยอยู่ที่ศิริราชใช่ไหมคะแล้วนัทก็มีโอกาสได้ได้เข้าเฝ้าพระองค์ตอนที่พระองค์ท่านยังยังเดิน ด้วยพระองค์เองอะนะคะ ก็ลงมาจากรถแล้วท่านก็จะเหมือนไปเยี่ยมสมเด็จพระพี่นางอะนะคะ ก็เห็นเห็นแบบท่านเปิดรถลงมาเห็นตั้งแต่เท้าท่านเหยียบพื้นดินมีไม้เท้าตามลงมา แล้วพระองค์ท่านก็ค่อยๆเดินเดินเดินขึ้นขึ้นบันได เหมือนไปเยี่ยมที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านก็เห็นพระองค์หันมาโบกมือโบกพระหัตถ์ให้กับประชาชน อันนั้นเป็นภาพที่แบบ นัทจำไม่ลืมเลยอะค่ะ
วินาทีนั้นเราคิดอะไรอยู่บ้างคะพี่นัทอยากจะเข้าไปช่วยท่าน
ก็นึกว่าพระองค์ท่านทรงพระเมตตานะคะ แล้วก็ทรง มี มีพระทัยแบบที่งดงามมากอะค่ะ คือหันมาหาประชาชนแล้วก็โบกพระหัตถ์ แล้วนั้นมีความรู้สึกว่าเหมือนแบบ เอ่อเหมือนพี่น้องมามาเยี่ยมมาดูแลกันอะไรเงี้ยเป็นเป็นความรักที่รักมั่นคงรักของครอบครัว พระองค์ท่านทรงรักครอบครัว แล้วก็รักประเทศชาติของเรารักลูกๆของพระองค์ท่านเพราะฉะนั้นก็ ประทับใจมาก
พี่นัทค่ะอยากจะบอกอะไรกับพ่อหลวง
ก็อยากจะบอกว่านัทก็จะทำดีนะคะ แล้วก็คิดดีทำดีพูดดีปฏิบัติตัวให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ สร้างประโยชน์อะไรให้กับประเทศชาติของเราด้วย ไม่มากก็น้อยก็จะทำอย่างสุดเต็มความสามารถให้ได้ตลอดไปค่ะ
พี่อ้ำล่ะ
ผมก็ในฐานะประชาชนคนไทยนะครับ คือตั้งใจไว้โดยตลอดนะครับว่า เราจะทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อทั้งประเทศชาติ ต่อทั้งสังคม แล้วก็ต่อทั้งผู้อื่น โดยเฉพาะ มันไม่ใช่แค่ในยุคของเราต่อต่อไป เหมือนอย่างที่พระองค์ท่านได้ทรง ปลูกเมล็ดกล้าไว้กับในหัวใจของคนไทยทุกคน เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราซึ่งเราเป็นคนไทย เราก็ต้องส่งต่อเนี้ยไปให้ลูกๆหลานเรา คนในครอบครัว ให้เขาเติบโตขึ้นมาเป็นต้นไม้ที่มีรากที่แข็งแรงเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงสั่งสอนคนไทยมาโดยตลอด เพราะสิ่งที่พระองค์สั่งสอน มาจากหลักของธรรมชาติ หลักของพุทธศาสนา สิ่งที่พระองค์ต้องการคือพระองค์ไม่ได้ต้องการให้ ประชาชนมีแค่เงินทอง พระองค์ต้องการให้ประชาชนมีความสุขจากภายใน เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าอันนี้คือความสุขที่ยั่งยืน แล้วสิ่งที่พระองค์ทำคือพระองค์ ไม่เคยต้องการสิ่งใดตอบแทนจากประชาชน สิ่งที่พระองค์ต้องการคือความสามัคคี ผมเชื่อว่าอันนี้คือเป็นพลังที่ทำให้ มีวันนี้ บางคนอาจจะมองว่าพลังแห่งความเมตตาหรืออะไรเป็นสิ่งที่อาจจะมองไม่เห็น อยากให้ดูวันนี้ นี่คือสิ่งที่เราสัมผัสได้ พลังงานต่างๆสร้างให้เราพวกเราเป็นในวันนี้ เพราะฉะนั้นก็ก็นี่คือสิ่งที่ตั้งใจ
มีพระราชดำรัสของในหลวงอะไรบ้างคะที่พี่อ้ำแล้วก็พี่นัทเนี่ยหยิบติดในชีวิตในการใช้ชีวิต
พระองค์ท่านสอนหลายอย่างนะคะ แต่ที่ง่ายๆแล้วเราทำได้กันทุกคนคือการรู้จักหน้าที่ของตนนะคะ แล้วก็การมีต้องอดทนต้องมีความเพียรมันถึงจะไปถึงจุดหมาย จริงๆมันเป็นหลักอะไรที่ง่ายมาก แต่ว่าถ้าเราระลึกได้ทุกวันเราทำทุกวันทำให้เป็นนิสัย มันก็จะกลายเป็นธรรมชาติ โดยที่เราไม่ต้องไม่ไม่ต้องรู้สึกว่ามันผิดแปลกอะไรไปจากนั้นเลย แล้วการรู้สึกอดทนอดกลั้นนะคะ คือไม่ว่าจะอะไรก็ตาม เราดูพระองค์ท่านเป็นตัวอย่างสิคะว่าพระพระองค์ท่านเนี่ยต้องหนักแน่นมั่นคงขนาดไหน เราเราเราทำได้ให้ได้ทุกวันเหมือนที่ท่านได้ต้องการที่จะให้เราทำก็แค่นี้ก็จะพอ
ครับ สิ่งหนึ่งที่ผม สังเกตได้จากพระองค์ท่านคือพระองค์ท่านทรงทุ่มเททุกอย่าง ทั้งแรงใจแรงพระวรกายให้กับหน้าที่ของพระองค์ใช่ไหมครับซึ่งสิ่งที่พระองค์ทำเนี่ยเป็นหน้าที่เพื่อให้กับคนอื่นเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ เรามองได้ว่าเรามีความสุขทุกครั้งที่เราเห็นพระองค์ท่านทำเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ที่เราได้รับก็คือ เราก็จะมีความสุข ต่อการที่เราจะได้ทำให้กับคนอื่นเหมือนกันแล้วผมก็เชื่อว่าสิ่งที่พระองค์ท่าน พยายามพร่ำเพียรสอนเรามาโดยตลอดแล้วก็วิถีชีวิตที่พระองค์ใช้ก็คือวิถีการใช้ชีวิตแบบพอเพียงซึ่งเนี้ย มันเป็นหลัก ของการดึงชีวิตของคนเราให้เราไม่ เหลิงให้เราไม่มัวเมาลุ่มหลงไปกับอะไรต่างๆนานาในอาชีพของเราเมื่อเรารู้จักพัฒนารู้จักเจริญเราก็ต้องรู้จัก ความต้องการของเราให้อยู่เพียงพอเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าหลักตรงนี้เนี่ยคือจะเป็นหลักที่ทำให้ทุกคนมีสติ มีความรู้จักพอ แล้วสิ่งที่สำคัญคือ ความโลภของเรามันชะลอลง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปไปโลกใครดำพี่นัทสองคนแล้วกลับมากินข้าวกันที่เต็นท์นะที่ป้าบอกนะ
ไม่สบายเหรอพี่นัท
ไปค่ะ
กล้องนี้ต่อนะ
ขอบคุณครับขอบพระคุณค่ะ
พี่อ้ำจ๋านะ
พี่อาร์มพี่นัทมาแต่เช้าแล้วค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
อั้มนัดมา อั้มครับขออนุญาตนะใส่รูปก่อน
พี่แตน
ได้ครับ
มาลูกค่ะพี่ทหารรอไป
โอเค
แป๊บนึงให้พี่
ได้ครับได้ครับ
ขอรูปอีกแล้วนะคะ
โอเคครับหนึ่งสองรูปนะหนึ่งสองสาม
พี่อ้ำพี่นัทคะกล้องนี้เลยค่ะกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะโอเคค่ะ
ขอบคุณครับแล้วเราเจอกันใหม่นะครับทุกคนสวัสดีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เราเจอกันใหม่นะครับ
ครับครับไป มีทหารฝากด้วยนะลูกปะ
โอเคเจอกัน ครับ
พี่แอฟไปไหนอะพี่แอฟไปแล้วใช่ปะ
โทรหาเพื่อนๆไปอยู่ไหนกันหมดแล้วเนี่ย
อยู่นี่ดีครับ เราไปไหนต่อ
ก็ไม่ได้จับนะ
ภารกิจต่อไป นู่นเลยเต็นท์นู่น นู่นเลย นั่นแหละเต็นท์อยู่นั่นแหละ พวกดาราอยู่นั่นหมดเลย พอดี ไปนู่นนะ ดารามาทางนี้เนี่ย
ขอพักก่อนว่าคุณไม่ไหวแล้วอะ
ดาราใช่ปะ
กลับไปหมดแล้วมั้งกลับไปหมดแล้วมันคนยังน้อยเนี่ยเนี่ยพี่นี่
ไอ้ที่ไอ้ที่เป็นศูนย์ที่เขาขาย
เออว่ะ
พี่หมวยอ่ะ ไม่กลับไปไปหาน้ำมาลูก